ช่วงถามเอาฮา
คำถามมาจากคุณชมพู underscore bn
underscore bn ถามว่า
ถามว่า
อยากให้นักแสดงแข่งกันทำหน้าเหมือนอิโมจิลายตัวไหนก็ได้ ใครทำเหมือนสุด ชนะ
เริ่ม ทำก่อนเลย เอ้ย ไม่ได้ คิดก่อนแล้วกัน อ่ะ
ของเราเป็นตัวกระต่ายแล้วกัน
ได้นะ อันไหนวะ
ไอตัวที่มัน
อันไหนวะ
ไอ ที่มันโน่อย่างเงี้ยไอกระต่ายอ่ะ
แล้วมันทำมืออย่างนี้เหรอ
ทำ
มันยืนอย่างนี้แล้วมัน
เออชนะไปเลยป่ะ